ราการเนี่ยมันมีเหตุของโชเฟอร์รถแบ็คโฮนะครับคือคนขับรถแบ็คโฮ ไอ้เจ้าเนี่ยคือเขาจะทำหน้าที่ขับเพื่อที่จะ ขนถ่ายเหล็กข้ออ้อย ที่เอาไปมัด ก่อสร้างก่อนที่จะเทปูนนึกออกไหมแล้วมันต้องขนเป็นกำๆคือยกจากฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้เนี่ยไอ้จังหวะที่มันยกขึ้นมาลวดขาดแล้วทีนี้ปรากฏว่าไอ้เหล็กข้ออ้อยเป็นกำๆเนี่ยนะมันไหลเข้ามาที่รถแบ็คโฮแล้วทะลุมาถึงขาเท่ากับมันมาตัด ขาข้างหนึ่งขาดเลยขาดทิ้งเลยนะครับ ขาดทิ้งเลย เนี่ยท่านไปดูแล้วกันนะครับคุณรัฐพลพิมพ์สุข ที่ขับ รถแบ็คโฮบังคับตอนที่ยกเหล็กข้ออ้อยเท่ากับตอนนี้ เหลือขาข้างขวาข้างเดียวแล้วนะครับข้างซ้ายขาดแล้ว
อืม
เนี่ยมันแทงออกมาอย่างเงี้ยดูดิครับ
โอ้โฮทิ่มเข้าไปใน ไอ้บริเวณควบคุมอะ
จุดที่นั่งบนรถเลยครับ
โอ้
ทีแรกเนี่ยคนขับรถบรรทุกคือสมชายขับรถมาเทียบก่อนเพื่อที่จะให้ ทางคุณรัฐพลที่ขาขาดเนี่ย บังคับรถแบ็คโฮและเกี่ยวเอาทีละพวงอะทีละกำอะ
ค่ะ
ท่านนึกถึงกำ เหล็กข้ออ้อย ขาดเลยนี่
อืม ก็คือฝั่งของคนขับรถบรรทุกนะคะคุณสมชายเนี่ยก็บอกว่ากำลังนั่งกินข้าวรอค่ะรอการขนย้ายเนี่ยอยู่บริเวณหน้ารถบรรทุกแล้วก็ได้ยินเสียงดังแล้วก็เสียงร้องค่ะรีบวิ่งไปดูก็เห็นภาพน่าตกใจภาพนี้ก็คือลวดที่มัดเหล็ก มันขาดแล้วก็เหล็กข้ออ้อยมันทิ่มทะลุกระจกรถแบ็คโฮไปโดนขาซ้ายของคนเจ็บจนขาดตกใจมากแต่พอตั้งสติได้ก็รีบแจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยนะคะ